ฮัลโหล ฮัลโหล test test เอาละครับผมทุกคนสำหรับผู้ใดที่เลื่อนผ่านไปผ่านมานะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับผม ก็ลองมาดูการโปรโมทช่องเพื่อนของผมใน Zepeto ได้นะครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้จัก Zepeto นะครับผมก็เลื่อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานนะครับผมถ้าไม่เจอคลิปเมื่อวานอีกก็ ก็ไปตายซะครับทุกคน โอเค โอเคนะครับสำหรับเมื่อกี้ก็หยอกๆนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากแค่มาโปรโมทช่องเพื่อนใน Zepeto เฉยครับสำหรับใครที่ยัง มีหน้ามาถามผมนี่นะครับว่า Zepeto มันคืออะไรนะครับผมให้ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานนะครับให้เลื่อนไปหลังๆนะครับผมเลื่อนไปหลังๆแล้วมันก็จะเจอนะครับผม เออตามนั้นครับเพราะผมก็จะชื่อช่องเพื่อนไว้ทาง ขวาร้ายซ้ายดีเลยนะครับผมก็ นี่นะครับ ห้องของเพื่อนผม ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้ดีไหมเนาะ ดีไหมก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะงั้นก็ นี่ก่อนแล้วกัน ห้างความจริงมันยังไม่ได้สร้างสมบูรณ์นะคือผมรีบสร้างมันสร้างได้แค่นี้แล้วก็ยังไม่ได้สร้างชั้นบนชั้นบนต้องใช้เวลานานมากครับ เนี่ยครับ อือหือ โหเหลืออีกเยอะ ยาวเกิน อนาคตมีสร้างชั้นสามแน่นอนครับทุกคน ก็ตามนั้นนะครับ ใครที่เล่นแอปนั้นที่ชื่อ Zepeto ก็ ไปติดตามทั้งหมดได้นะครับที่ผมขึ้นให้นะครับเอาขึ้นอีกรอบนึงปึ๊บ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 นะครับตามนั้นนะครับผม มันอาจจะมีแค่สี่ช่องหรือสามช่องก็ได้นะครับผม ผมอาจจะหาไม่ทันนะครับก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ